สวย
เหลือหนึ่ง สวยลูก เอาหัวอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย
หัดไปไป สวย ไอ้เหี้ยแม่งจัด
ไม่เห็นเพื่อนมันอ่ะ เฮ้ย มีใหม่มามีใหม่เข้า
เอาครับ นี่
พี่เพิ่มมาแล้วพี่เพิ่มมาแล้ว
เดี๋ยวนะ เจ๊มันเจ๊
วิ่งอยู่มันวิ่ง
เออ
เฮ้ยมีเพื่อนมา
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง ระเบิดระเบิดแม่แฟนมาระเบิด
โอ้ยตัว เชี่ยระเบิดมันเยอะจังวะ
ระเบิด
หมด
มันโดนอีกตี้มันโดนอีกตี้หนึ่ง
ตัวมันตัวมันตัวมัน
อ๋อ
เห็นไหม
นอนอยู่ปะวะ
เห็นไหม
เอาไม่ได้ไม่ได้ชัดอยู่ชัดอยู่ชัดอยู่
ได้แล้วเลย
นี่ตรงนี้
รีบไปรีบไปรีบไป
เฮ้ยวงวงวง
เคาน์เตอร์ออกเลย
ยิง หมด
ก็สวยดีนี่
หมด
ไอ้เหี้ยโอ้ยชอบกู ถอดยางมาว่าไข่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยแล้วใส่คืนยังไง
ไอ้เวียใส่ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีแล้ว อ๋อนี่ยางเจอแล้ว อ้าว
ไปกูไง เป็น
อ๋อกด 4
เออเหี้ยแบกยางเว้ยกูแบกยาง
แล้วกดเอส เอ็นเค
เออตาย
เอ้ย มีช่างประจำรถเลยสัส เดี๋ยว เอากูถอดยางได้เฉยเลยไปใกล้ๆไอ้สัส
อย่าไปให้
ข้างนอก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  เอ้า เอ้าไอ้เหี้ยกูว่าปิดประตูอยู่เหรอ กูว่าทำไมกูไม่ยิงวะไอ้สัตว์มันอยู่ข้างใน ที่กูใส่เม็ดอยู่ไอ้เหี้ยจังหวะไม่มาพอดีกูคิดว่ากูมุดไอ้สัตว์เอ้ย พลาดเอง เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
วิ่งวิ่งวิ่ง เปิดเพื่อน
เออ
ไม่ห่วงเหรอไม่ห่วงเหรอ ไอ้เหี้ย ฟรีเดย์ฟรีเดย์ฟรีเดย์ ฟรีเดย์เหลือตัวเดียว
อยู่ตรงนี้ สัตว์เอ้ยเสือกแม่นดิ
เหลือตรงที่ไอ้เลียวอ่ะ
เดี๋ยวนี้หนึ่งกับของกูอีกสอง กูเนียนอยู่
ไงให้ไปเอาอ่ะ ให้ไปเจาะกัน
สัตว์เอ้ยกูปืนลั่นเลยสัตว์
ซ้าย
โอ้โหแม่นด้วยยังมันยิงอย่างนั้นได้ไงวะ
เสียงรถมา
เปิดข้างบนอยู่ไหน
เฮ้ยเชี่ยยิงโดนใครวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยในบ้าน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  ไอ้เหี้ยเอ้ยกูเหยื่ออารมณ์แท้ๆ
สวย สวย
ไอ้เหี้ยนี่
เชียเอ้ยมีอีกตัวหนึ่ง
มันอยู่บนเรือนี่ใช่ไหม
เชียเอ้ยตรงนี้ มาเหลืองมาเหลือง เนี่ย I'm sorry
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง มาช่วยเพื่อนมัน
ขับรถออกเฮ้ยจอดดีกว่า
เอาที่นี่
คนจี้คนจี้คนจี้
อีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ อ๋อมันสลับที่นั่ง สวยเตอร์
ดีนะปล่อยรถแอบไว้ก่อนไม่งั้นเรามือตีเดินตีนแน่
เก็บชิปด้วยนะเก็บชิปด้วยนะ
ไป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  ไปไปไป
สวยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ไม่ใช่ตัวเดียวนี่หว่าสองตัวเหลือสองตัว
อ่ะ
ตีใหม่
เอี้ยขวากูเลย
เหลือสองตัวพี่เบอร์ มีไฟมีเนตไหมปาไปเลยน่ะเรื่องมันชุบกันอยู่มันชุบกันอยู่มันชุบกันอยู่พี่เบอร์
สวยเปอร์
เอาเลย
ด็อกเตอร์มันทำซ้าย my friend
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
My friend
เฮ้ยมีคนโดนตาม
ขี่ไปขี่ไป
เลือด เม็ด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 กูพูดเม็ดก่อน
โอ้ยกุยแล้วกุยแล้ว ไปวิ่งมาชาร์จกูแล้ว โอ้ย ไอสัตว์เอ้ยเอาเหยื่อมาให้กูแท้ๆ
เหยื่ออารมณ์ ซ้ายเข้าบน เอากว่า
มึงนะตายสองตัวเลยอ่ะ ตายสิ ตายหมดไอ้เหี้ย
เจอตัวเดียว
โดนระเบิดโดนระเบิดเราจะระเบิด เราจะระเบิด
ใจหงอ
ดู
สัตว์เฮ้ยกูตายเทน
ขวาวิ่ง มันชุบกันอยู่เปล่าวะ มันมีตัวคานไปนะผมว่าข้างล่างอะนะ เข้าเลยขวาเฉียงขวา เนี่ยขวาขวามือ
โอ้โหไอ้สัตว์เลย
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็นไอ้สัตว์กูก็ดูอีกซ้าย
หิน รอเลยครับ
สะโพกใช้ไหว
ยิงรอได้ยิงด้วย เฮ้ยไม่สาม เฮ้ยคอปเตอร์สวยสวยสวย
โอ้ยมีที่จอดมีที่จอด
คอปเตอร์ขวามี ไอ้ขวามือเองมันยิง เอาให้ไปชุบทันอ่ะ
นี่ไง มันอยู่ตรงม้าฟ้าตัวหนึ่งอ่ะ
เอฟตี้อ่ะเพื่อน
ให้ชุบใครได้บ้าง กูได้เกิดเหรอ โอ้โห คอปเตอร์มันเอาไม่มีเหรอ อย่า
มาเอา
กูได้เกิดเหรอ คอปเตอร์มันเอาไม่มีเหรออย่า
มาเอาพูดนะ
เอ
โอ้โห
พูดอะไรวะ
กูได้เกิดเหรอ
โอ้โห ตกเลยเหรอ
ร้อย มีสโคปไม่ใช่ไรสัตว์
เขาไงเขาเพิ่งเกิด
ตกเลยเหรอ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป เอาให้ไปชุบทันอ่ะ
นี่ไง มันอยู่ตรงม้าฟ้าตัวหนึ่งอ่ะ
เอฟตี้อ่ะเพื่อน
ให้ชุบใครได้บ้างอ่ะไปเปิดเหรอ
ไอเปิดได้เปิดได้เปิดได้
อยู่มาฟ้าใช่ไหม
แต่อยู่พี่
โอ้โหทันปะวะ
มันอยู่ไกลๆมันอยู่ไกลๆไกล มันอยู่ไกลๆ
ให้หนูลงนอกวงนะเนี่ย
เอาไปไหนอ่ะทำไมไม่มาดูเนี่ย
ลงนี่แหละกำลังวน กำลังวน
ภาพมัน
โอ้โห ไอ้กู
ไอ้เหี้ยเท้าแตะพื้นปั๊บตายเลย
โอ้
ไม่ถึงไหนเลย
โดน กูโดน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 ตรงนี้
เจ็บ
ไม่อยู่วะ
เจ็บมาก โอ้ยมันติดเนี่ย ตัวเดียวเก็บหมดเลย สวยครับ
นี่หลุมนี่หลุมนี่ มาฟ้ามาฟ้าสองตัว
เออสวย
มาฟ้าเลย
สวย มีเรดดอทไหม นี่
โอ้ไม่สวยแล้วกูอยู่คนเดียวด้วยโอเค
โอ้โหเชี่ย เออ โอ้โห
ยิงยิง เออ เดี๋ยว นั่นแหละ หมด
แหม เฮ้ย เกิดจาก
เอากูอยู่ศพกูอยู่ทำไม
นี่ ตรงหินมาเหลืองระวัง
ในบ้านก็มี
มันมีคนคุ้น
ยังไงยังไงยังไง
ตรงนี้
โอ๊ย
โอ้โหระเบิดเยอะจังวะ โอ้ ไม่มีนี่
โอ้มันช้าแล้ว
บนหัวบนหัวบนหัว ข้างหลังก็พุทระวังนะ ตายเลยตายเลยตัวนี้ ไอ้เหี้ยคนละตี้ว่ะโอ้ย
ไม่มียาจริงยา
ไอ้เหี้ย
อุ้ยไอ้เหี้ย
นี่นี่นี่ หืม
โอ้โหไอ้เหี้ย
มาจากไหนเยอะแยะวะ
มึงจะเยอะไปไหนเนี่ย
เดียวด้วย
มึงจะเยอะไปไหน
เออเต็มเลย
มึงมาวุ่นวายที่อะไรเนี่ยหินก้อนเดียวเนี่ยไอ้สัส
เราก็คิดว่าหมดแล้วยิงตาย